สวัสดีครับพบกับผม NEKOSHI อีกแล้วนะ อันนี้เราจะมาเล่น Little Nightmares ภาคสองกัน <laughs> อันนี้น่าจะเป็น part ที่สามแล้วแหละ ซึ่งตอนนั้นที่เราออกมาจากในป่าใช่ไหมครับ น่าจะเป็น prologue ของเรื่องเนาะ แล้วเราก็มาถึงเกาะเกาะหนึ่งที่มีแต่บ้านเมืองที่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ เมื่อกี้เข้าไปก็มีแต่เสื้อเนาะ เสื้อลอยได้ เป็นว่าเราไปกันต่อดีกว่า โอ้มัน โอ้ตก โอ้นี่ครั้งที่สองแล้วเนี่ย ทำไมยังตกใจอีหุ่น <laughs> ที่เราแขวนเสื้ออยู่ สองรอบก็ยังตกใจทั้งสองรอบเลยฮะ ไป ที่เล่นรอบที่สองนะ เพราะว่าน้องมาเนี่ยจับมือ เล่นรอบที่สองเพราะว่ารอบแรกมันมีผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ เลยต้องอัดใหม่ ซึ่งไม่มีปัญหาหรอก <laughs> เล่นใหม่ก็ได้ น้องมาเร็ว ก็ทำให้ผมน่าจะรู้ puzzle แล้วนะ แต่เรางั้นเราจะไปแบบเร็วกันหน่อยหนึ่งเนาะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าขนาดรู้สึกว่าแบบ เออ เรา เราเล่นผ่านแล้วใช่ปะ นึกว่าจะแบบมา มาเล่นอีกทีนึงจะไม่หลอน หลอนอยู่ดีนะจ๊ะ ยังหลอนอยู่ดีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร สำหรับ part ที่ โอเค อยู่นี่โว้ย แป๊บนึง สำหรับ part ที่สามนะฮะ ก็นี่แหละ เราอยู่ในเมืองเนาะ เรากำลัง เราต้องเดินทางไปด้านด้านขวา โอ้โอ้กระตุกกระตุก ว่าตัวเกมมันให้เราเดินทางไปแค่ด้านด้านขวา ตามนั้นนะ ไป ก็ได้ไปเจอกับ ได้ไปเจอกับ เขาเรียกว่าอะไร ไปเจอกับ เป็นสัตว์ประหลาดตัวถัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตื่นเต้นไม่ใช่เล่นเลย ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าถือว่าเราเล่นใหม่ทีกันนะ ไป รวบรวม speed เออ รวบรวม speed ฮึบ อ่า ก็ถ้าเกิดอัดใหม่แบบนี้แปลว่ายังไม่รู้สินะว่าผมได้ตั้งชื่อให้กับน้องคนนี้นะฮะ เราตัวเราเป็นหัวกล่องใช่ปะผมตั้งชื่อว่าน้องกล่อง อ่า ส่วนน้องคนนี้ผมตั้งชื่อว่าน้องเห็ดนะฮะ โอ้ ผิดทางเพื่อน โทษที ไป กลัวตกจังเลย ปึ๊บ ไม่ค่อยถนัดเล่นจอยเลยวะ <laughs> เล่นจอยแล้วแบบ อู้ย ตกใจ นี่ฮะ เมืองนี้เหมือนกับว่าคนมันกลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ไปหายไปเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ย เหมือนกับเรามีผลต่ออะไรสักอย่างนะครับว่า เท่าที่สังเกตมาใช่ป่ะ ตอนที่เรามาถึงเกาะเราได้ไปเจอกับคน อ๋อ อาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันอันนั้น เราได้ไปเจอกับคนนะครับ แล้วคนคนนั้นก็แบบดีก็หายไปเลย อุ๊ย ครั้งที่สองยังตกใจอยู่ดีนะฮะแม่ โอ๊ย ไม่อยากเสียงดังโว้ย อันนี้ผมยังสงสัยกับอีห้องนี้เหมือนกันนะเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นที่มาของเราหรือเปล่า ว่าเราคือใครฮะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็มาโผล่ในป่าเนาะ ซึ่งน้องเห็ดที่เราไปช่วยเนี่ยคือเขาอยู่ในบ้านที่โดนจับมาอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยเราเรามาจากไหนอีกแล้วนะฮะ ก็จะ โอ้ย ถึงกับปวดไหล่เลยทีเดียว ไปเพื่อนไปต่อน้องเห็ด ไป ปุ๊บ เอาปุ๊บเอา ปุ๊บโอเค let's go ปุ๊บ จุ้งไป สำหรับเกมนี้นะผมว่าในภาคนี้มันทำออกมาดูแบบมี สีสันมากขึ้นนะแล้วก็มี mechanic เกมที่น่าสนใจมากอย่างเช่นว่าเรามีสองตัวละครแล้ว ตอนแรกที่ผมมาอ่านมาดูข้อมูลใช่ไหมครับผมเห็นว่ามันมีสองตัวละครใช่ปะผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้ามีสองตัวละครมัน มันก็น่าจะแบบเล่นสองคนได้สิอะไรเงี้ยอยากให้เล่นให้มันเล่นแบบสองคนแบบช่วยกันเล่นอย่างเงี้ยครับแต่พอได้มาเห็นจริงๆก็เลยพอจะเดาได้ว่ามันทำไม่ได้ครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นแบบมันเป็นเส้นตรงเนาะเป็นแบบ นั่นแหละเนื้อเรื่องมันเป็นทางเดียวเพราะงั้นถ้าเกิดการที่เรามีผู้เล่นเพิ่มขึ้นอีกสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเรื่องมันจะ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันจะลำบากขึ้นหน่อยนึง อย่างนี้น่าจะเป็นน่าจะโอเคแล้วแหละ ถ้าทำให้ตัวเกมมันดูสนุกขึ้นและก็ดู น่ากลัวน้อยลงไหมก็ยังน่ากลัวอยู่นะ ถึงจะมีคนมากขึ้นก็เถอะแต่ผมยังรู้สึก โอเค จากสถานที่นะฮะดูๆแล้วน่าจะเป็นโรงเรียนนะ แล้วเราก็ได้ถึงแล้วขอรีบหน่อยแล้วกันเพราะว่า เล่นผ่านมาแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้มันไม่มีอะไรเพราะน่ากลัวงั้นผมจะรีบไป <laughs> เล่นผ่านมาแล้วนะพอจะรู้แล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะเป็นว่า น่าเสียดายจริงเลย หัวลูกบอลแล้วกัน ไป ตามมาเพื่อน อ่ะหยิบมาไปเร็ว อ๋อล้มล้ม ตกลงเอาไหมเนี่ย <laughs> จะเอาไม่เอา จะเอาไม่เอา เฮ้ยจ่อ โดนซะเลย ไป คือตรงนี้ถ้าสังเกตนะจะมีแสงออกมาใช่ปะ อุ้ยจ่อก็เลยน่าจะมีห้องนั่นแหละไป เอ้ยลืมจับเวลาปะโถ โอเคโอเค ได้อยู่ โอ้อ่าอย่างนี้ฮะ ฮึบ ฮึบ ฮึบมาเร็วเพื่อน น้องเห็ดเร็ว ไปฮะ อ่ะ ติด <laughs> ไป โอเค เราจะเดินไป แต่ทีนี้ผมยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของตัวละครนะฮะว่าเราต้องการออกจากที่นี่ หรือว่าเราจะเดินไปที่ไหนกัน เพราะเราแค่ตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆโดยที่เราไม่มีจุดหมาย สำหรับในภาคแรก ภาคแรกนะ ที่ตัวละครหลักของเราที่เป็น เป็นเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดกันฝนใช่ไหมครับ ภาคนี้เป็นตัวละครเอกเป็น ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ ผมยังไม่รู้ ยังไม่ไปอ่านมา แต่ว่าเป็นหัวใส่หัวกล่องแทน ผมมีความคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวละครตัวเดียวกัน <laughs> แต่ว่ายังไม่มี เท่าที่เล่นมายังไม่เห็นทฤษฎีว่าเป็นตัวละครตัวเดียวกันได้ อะไรนะ What? เห็นสองทีก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าแบบอะไรวะน่ะ <laughs> เนี่ย อันนี้แหละ แน่แน่แน่อันนี้อันนี้ เหมือนกับที่นี่มันเขาวางกับดักไว้ฮะดูดิ ไม้เป็นอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราโดดข้ามล่ะ โดดข้ามได้นะ โดดข้ามก็คือโดดข้ามได้เอง ไป เฮ้ยมีคนอยู่ ใครอะ นายเป็นใคร เราด้วย อ่า ผมเชื่อว่านี่น่าเป็นกับดัก เอ๊ะ ไม่ใช่หรอ นี่อะ ตรงไหนเป็นกับดัก อ๋อ ไม้ใหญ่เท่านั้นครับ เป็นกับดัก พอจะเดาแล้ว ปึ๊บ เนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เจอเจอ ตกใจหมดเลย เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ย ไอ้พวกนี้นี่ มันไม่ให้เรามาทางนี้นั่นเอง ไป อันนี้ โอ๊ะโอ๊ะไม้ ไม้ ไม้ ไม้นูนว่ะ โดดข้ามได้ปะ อ่า ข้ามมาเถอะเพื่อน <laughs> อย่า อย่า อย่าลองดีกว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยจะดีตรงนี้แหละ แต่ว่าต้องลองว่ะ เพื่อนอย่าตายนะ อ้าว เออ เห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้ว ส่องไปข้างบนก็เห็นแล้ว ไป ไปกัน นี้มีอะไรปะ อ่า เห็นแล้วฮะ น่าจะเป็นไม้นี้ใช่ปะ ปุ้ง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เกือบกดย่อไม่ทัน บ้าเฮ้ย โอ้โห หลอนเอง อยู่ดีก็ทำให้ตัวเองหลอนเอง ไป ปุ้ง พวกนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ ฮะ เจอเลยฮะ เฮ้ย ชิบไปละยา ทำไมหัวเป็นงั้นน่ะมันกับมันเป็นหุ่นฮะไอ้จับน้องเห็ดไปน้องเห็ดไม่ใช่หุ่นเฟ้ย ไม่ Oh my god ชิบเป่งละไป อย่าเอาน้องเห็ดไป รอด้วย เออ พวกนี้ มันต้องให้เราไปทางขวาฮะ เกมผมพอจะเดาได้ว่าต้องไปทางขวา มันมีค้อนให้อ่ะ อะไรอ่ะ เพื่อน เฮ้ย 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 อย่า อย่า โอ้ย เชี่ยขนลุกเลย บ้าเอ้ย เสียง ไปด้วยละ ต้องเอาค้อนมาด้วยละ ไม่ไหวแล้วแบบนี้ ไปดีกว่า แกใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของ เอ้ย อ้าว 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 เอ๊ะ <laughs> แตกเองทั้งนั้นเลย ขึ้นได้ไหมอ่ะ ไม่ให้ปีนเหรอฮะ ไป ไม่ให้ปีน ไม่ให้ปีน แต่ให้เราไปทางนี้ก็ได้ ไป ฮะ เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มีคนอยู่ที่นี่อีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงเหมือนกันนะ เสียงเหมือนกับคนเขียนกระดานนะฮะ ห้องนี้มันคือห้องอะไรตก เอ๊ะ เอ๊ะ ปีนก็ไปไม่ได้ ไม่ทำอะไรในห้องนี้ โอ้ ว้าว ห้องเรียนนั่นเองนะครับ และนั่นคืออาจารย์คอยาวของของเราใช่ไหม ที่ เอาหันมาแล้วหันมาแล้ว หันไป จะได้วิ่ง ผมว่า ไม่ใช่ผมว่าหรอก ผมลองแล้ว ผมวิ่งผ่านไปไม่ได้เว้ย มันต้องมีวิธีอยู่ มันต้องหลบอย่างนี้ อย่าเพิ่งทุบ อ่า คือ คือผม ผม ผมเล่นแล้ว ผมผ่านมาแล้ว <laughs> ก็เลยพอจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ก็เลยขอผ่านไปแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับมันรุนไปแล้วอะ เพราะว่าเรา เราเคยเล่นไปแล้ว impression แรกมันก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร ฮึบ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว อะไรอะ เอ้า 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 เอาเลย อยู่ดีก็เห็น อะไรครับเนี่ย แหม ฮึบ เฮ้ย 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 เกมนี้มันเนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อกี้ ตายอีกแหละ ว่าต้องขึ้นแล้วกระโดดออกใช่ปะ ไป เออ หลบแล้ว เจมา จาน จาน โอ้ย จานไม่ต้องโชว์ก็ได้ กลางค่ำกลางคืน ขณะนี้ขอเช็คเวลาก่อน ตีสามยี่สิบเจ็ด <laughs> อาจารย์ อาจารย์ ภาคนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันเก็บกุญแจใส่กระเป๋านี่ มันไม่ต้องแบกเดินนะดิ ไป โอ้ย โอ้ย อย่า อย่าเพิ่งออก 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 คุณไม่เห็นผม อ่า คุณไม่เห็นผม คุณไม่เห็นผม เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย ท่าทางน่ากลัวจัง เฮ้อ โอ้ จานใจเย็น โอ้ย เจอครั้งที่สองยังตกใจอยู่ดี ไม่ อย่ามา ไปแล้ว โอ้ย ขนลุก ขนลุก ไปเร็ว อือ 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 ปิด โอ้ย โอ้ย ไอ้พวกวิ่งวิ่งมันก็วิ่งมาแล้ว ไม่กอดไปแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ อ๋อ มีสายเหรอ มา มา มาให้กัน ไปไปไป อันนี้พอจะเดาได้นะเห็นสายก็พอจะเดาได้แล้ว ไปต้องไปช่วยน้องเห็ดก่อนฮะ เราจะปล่อยให้น้องเห็ดอยู่ที่นี่ไม่ได้ละ แค่เราอยู่นั่นก็ อ้าว ลำบากละ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ อ่ะเดี๋ยวขอขอเช็คแป๊บนึงว่ามันอัดอยู่หรือเปล่า อัดอยู่นะ อัดใช่ไหม ไม่ต้องอัดใหม่ใช่ไหม อ่า อัดอยู่ อัดอยู่ ไป โก เสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจะ เชื่อมันมีช่องให้หลบ ผมรู้เลยเกมนี้ถ้ามันมีช่องให้หลบเราเราเราต้องหลบเว้ย หลบเว้ย ต้องหลบเว้ย อะไรอ่ะ โอ้ อาจารย์ อาจารย์อย่าทำแบบ โอ้ ขนลุก เอ้ย ยิ่งไม่ค่อยชอบงูอยู่นะฮะ เอาเชียร์ละ อาจารย์อย่าทำผมขนลุกได้ไหม <laughs> ไม่ไหวนะ เฮ้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่มี โอ้ย เออ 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 โอ้ย ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้น นึกว่าจะโดดไม่ทัน โอ้ย อ่ะ โอเค ไป แค่อย่าเดินตกครับ อย่าเดินตก เดินตกเก่งจริงเลยผมบอกเลยนะ เนโกะชินี่เดินตกเก่งจริง อันนี้ก็ ชัด ชัดเลยว่าต้องหลบ ต้องหลบ เพราะมันมีรู ผมรู้ ถ้าไม่รู้คือต้องหลบเว้ย เอ๊ะเอ๋ จากไออาจารย์นี่วะ เดินไปไหนอาจารย์ปึ๊บ อุ๊บโซ ปึ๊บ โอเค แล้วอันนี้ต้องใช้ฮะ อ๋อ ด้านนี้เหรอ ปึ๊บ ไป ไปเลย ไป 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 ค่อนข้างจะหลอนนะ ตัวละคร เกมนี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละครับว่าออกแบบตัวละครมาหลอนนะ นั่นก็หลอนจริงๆแหละ เฮ้ย เอ๊ะ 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 วู้ มันคงรู้แล้วแหละว่าเรามา เอ๊ะ ปุ้ง โอเคครับต้องเดินตามนี้เนาะ เฮ้ย เชี่ยตกใจ เอ้ย บ้าเอ้ย ใจไม่เคยจะอยู่กับเนื้อตัวเล่นเกมนี้ ผมเห็นอาจารย์ละ อยู่นี่ ผมชี้ให้ดูเลย มาตรงนี้ต้องวิ่งว่ะ เอา มันไม่ขึ้น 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 จะร้องไห้แล้วนะ What? ไป ไป ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ย ขอผ่านแบบเร็วๆได้ปะ part นี้แบบโคตรแย่ part นี้แม่งแย่จริง ต้องหลบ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  มันมาอีกทีนึง หลบหลบเอ้ยอย่า อย่าเห็น เฮ้ย เฮ้ย ไปเถอะ <laughs> ไปเถอะจาน ปล่อยผมเถอะ อย่าทำร้ายกันเลย ไปด้วย เอ๋ อันนี้ก็ผมพอจะรู้แล้วแหละว่าต้องไปยังไงเนี่ย ขอรีบเลยแล้วกัน นะครับ ตอนแรกก็เห็นนะว่ามันมีเหมือนกับเป็นที่หลบใช่ปะนึกว่าต้องหลบตรงนี้ เล่นอีกทีก็ขนลุก แย่ว่ะ รู้สึกแย่ว่ะ <laughs> โอ้ย ฮึบ ฮึบ เอา ฮึบ ขึ้น ฮึบ ไป มีอีกไหมนะ Speedrun ก่อนครับ ต้องวิ่ง โอ้ ว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ่ะ กุญแจครับ โอเค ได้เลย ไหนขอสำรวจสิ ขวาร้ายซ้ายดี แต่ว่าเกมนี้มันต้องเดินทางขวา เอาเดินทางซ้ายก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลย ขวาแล้วกันฮะ อันนี้ อันนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ้าว ไม่ถึงหรอ ปึ๊บ อ๋อ เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันจะเป็นหมากรุกนะฮะ โอ้ยเมื่อย เห็นว่า part นี้ก็จบไปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ลิ้นพันอีกแล้ว โอ้ผมเนโกชิได้ใหม่ part หน้า สวัสดีครับ part นี้